การรักษาศีล อานิสงส์มากกว่าการให้ทานเป็นร้อยเป็นพันเท่า การทำสมาธิ มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลเป็นร้อยเป็นพันเท่า มันทดแทนกันได้เลย และมากกว่าด้วย แต่ใครมีทรัพย์ พุทธเจ้าให้แบ่งทรัพย์เป็น4ส่วน 1. เลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร 2. ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย 3. ราชพลีช่วยชาติ เทวตาพลีเปตพลีสงเคราะห์เทวดาสงเคราะห์เปรต สงเคราะห์ญาติมิตร และข้อที่4ให้แก่สมณพราหมณ์ ผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์ ใครใช้จ่ายทรัพย์โดยสี่ฐานะนี้แล้วทรัพย์หมดไป พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าให้สบายใจเถิดว่าทรัพย์นั้นหมดไปโดยชอบด้วยเหตุผลแล้ว ดีกว่าไปเมาแล้วทรัพย์หมด แหมพลาดเลยเดือนนี้เมาซะเรียบเลย นะเลี้ยงเพื่อนซะหมดเลยนะทรัพย์เกลี้ยงเลยใช่ไหม